ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเอกชนของไทยอย่างน้อยสามแห่งนะครับ มีกลุ่มทุนจีนเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะฮะแล้วก็บางแห่งนี่ทั้งอธิการบดีหรือว่าในส่วนของกรรมการสภามหาวิทยาลัยนี่ก็ มีปรากฏชื่อชาวต่างชาติด้วยนะครับ ประเด็นนี้มีความน่าสนใจหลายเรื่องนะครับ นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วยังมีประเด็นข่าวอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับสอดแทรกกันเข้ามาล่าสุดครับ เพราะว่ามีรายงานข่าวจากสำนักข่าว เอ บี ซี ของสหรัฐอเมริกานะครับ มีการนำเสนอ เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับบริษัทภายในประเทศไทยด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบอยคอตนะฮะ อิหร่านนะครับ โดยมีข่าวว่ากระทรวงการยุติธรรมสหรัฐได้ประกาศว่าบริษัท บริษัทซึ่งเป็นผู้บริษัทผู้ผลิตพลาสติกนะครับของไทยนะฮะ ตกลงที่จะจ่ายเงิน ยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือ เจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับเพื่อยุติการดำเนินคดีนะครับนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็น เอ่ออย่างที่เรียนเอาไว้ครับมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ ไปละเมิดนะฮะในเรื่องมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านนะที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโต้โผหลักสำคัญด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมีสาระสำคัญน่าสนใจอย่างไรคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์กับผู้อำนวยการสถาบันอิศราจะมาแจกแจงจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับตอนนี้คุณประสงค์อยู่กับเรานะครับสวัสดีครับคุณประสงค์ครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
อืมสองเรื่องนี้น่าสนใจทั้งสองเรื่องนะที่จริงเรื่องการศึกษาก็น่าสนใจเพราะว่า จู่ๆก็มีที่จริงไม่ใช่จู่ๆหรอกก็มีความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดแหละสำหรับเรื่องกลุ่มทุนจีนนะครับที่เข้ามาภายในประเทศไทยเพียงแต่ว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยก็ถือว่าจะมีบทบาทสำคัญนะครับในการพัฒนาบุคคลพัฒนาบุคลากรแล้วก็ แน่นอนที่สุดครับคนที่มาศึกษา ในสถาบันการศึกษาภายในประเทศไทยตอนหลังๆก็มีนักศึกษาจากต่างประเทศเข้ามาเยอะเยอะพอสมควรนะฮะ
ครับผม
มันจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับมาตรฐานการศึกษาเรื่องอะไรแค่ไหนอย่างไรอันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ฮะ
อ่ะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ทางสำนักข่าว
ต่างประเทศ
มีการรายงานของกระทรวงการยุติธรรมของสหรัฐเนี่ยที่บอกว่าบริษัทผลิตพลาสติกสำคัญรายยักษ์ใหญ่คนหนึ่งรายหนึ่งของไทยนี่จ่ายเงินมันไม่จ่ายเงินค่าอะไรอ่ะคุณประสงค์นะ
คืออย่างเงี้ยคือ ต้องต้องต้องยอมรับกับท่านผู้ฟังก่อนว่าทางสำนักข่าวอิศราก็ดีแต่บุคลากรสำนักข่าวอิศราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องข่าวต่างประเทศหรือวงอะไรมากนักนะครับ
อืม
นะแล้วก็โดยเฉพาะระบบ การดำเนินการ ของ รัฐบาลสหรัฐกับบริษัทต่างๆนะครับไม่ว่าจะในเรื่องในตลาดหลักทรัพย์ที่มีการปรับ ปรับเวลามีการกระทำผิดก็ดีหรือมีข้อยุ คดีอาญาแต่มีการสามารถจ่ายเงินเพื่อยุติคดีได้มันเป็นระบบกฎหมายของสหรัฐอเมริกา
ครับ
อันนี้ผมก็คงเป็นหลักหลักการเดียวกันที่สหรัฐอเมริกาใช้
อืม
นะครับเวลามีการ sanction เนี่ย คือต้องยอมรับว่า อเมริกายังเป็น จะจะเป็นอะไรเดีย เป็นโลกบาลนะนะองค์กรโลกบาลไปแทรกแซงทุกอันแล้วก็เวลา รัฐบาลสหรัฐเนี่ย ได้ออกมาตรการ sanction ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในพม่าก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
อืม
มันไม่ได้กระทบกับบริษัทในสัญชาติอเมริกันเท่านั้นนะ
ครับ
มันมันกระทบกับคู่ค้าต่างๆเยอะแยะอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้น จริงๆในเรื่องเคสที่จะเอามารายงานให้ผู้ฟังฟังเนี่ย เนื่องจากมันเกิดเป็นวันวันเสาร์ ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวมากแล้วข่าวนี้มันออกมาประมาณเช้ามืด
อืม
เช้ามืดของของ ของวันเสาร์เนี่ยนะฮะถ้าที่ดูเวลา แล้วก็เป็นที่อันที่สองที่น่าสนใจคือเป็นกลุ่มบริษัทในเครือของ เอส ซี จี หรือปูนซีเมนต์ไทย
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่อันหนึ่งแล้วเป็นบริษัทที่เก่าแก่
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่
สมัยก่อนนี่เป็นยักษ์ใหญ่อะ
อ่าได้รับการยกย่องมีธรรมาภิบาลอยู่
อ่า ครับ
แต่อันนี้อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับมีมาตรงเพราะมันเป็นข้อที่เรียกเป็นการเมืองระหว่างประเทศก็ได้ปัญหาใช่ไหมที่สหรัฐอเมริกาไปสยายปีกไปควบคุมหมด
อืม
แต่เคสเนี่ยผมก็ไม่เคยเข้าใจเพียงแต่จะมารายงานให้ผู้ฟังฟัง ส่วนผล อนาคตเป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องรอเพราะว่าหลังจากที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกมาเนี่ย ผู้บริหาร เอส ซี ก็รับทราบเรื่องนี้อยู่
ครับ
นะครับ ทางสำนักข่าวอิสระก็รอว่าเอ๊ะจะมีคำชี้แจงใดๆออกมา หรือไม่ตั้งแต่เช้าวันเสาร์และแต่เช้าวันนี้แล้วนะฮะ
อืม
ก็ เห็นมีการพูดคุยกันนะ
ครับ
มีการมอนิเตอร์กันในหมู่
อืม
ผู้บริหารอยู่แต่ก็ยังไม่มีท่าทีใดๆ
อืมยังไม่มีถ้อยแถลงหรือยังไม่มีการออกมาสื่อสารชี้แจงเรื่องนี้ใช่ไหม
ผู้ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ใช่ละเอียดอ่อนกว่าปกติ
ครับ อืม
ก็เรื่องที่เห็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศซึ่ง ความขัดแย้งของอิสราเอลกับอิหร่านก็กำลังเข้มข้นหนักใช่ไหมฮะ
ครับ
เห็นไหมว่าหลังจากช่วงนี้หลังจากที่ข่าวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีการย้ำว่าเอ้ยต่อไปนี้นะ การ sanction อิหร่านจะทำอย่างเข้มข้น กับคนที่ละเมิดข้อตกลงมากขึ้น
อืม
ไอ้ที่โจมตีอิสราเอลครั้งล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันกันเลยว่ายังไงเผื่อ
ครับ
ใครมีความรู้ไงจะได้ฟังหรือไม่ได้ฟังจะได้ดูรายละเอียดนะครับสำนักข่าวเนี่ยไม่ได้สำนักข่าว เอ บี ซี อย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ผมไปไล่ดูแล้ว เอ พี ก็มี
อ๋อ
นะที่เราคุ้นกันดีสำนักข่าว เอ พี ที่เราคุ้นกันคือ Associated Press นะฮะ
ครับ
ก็ลงข่าวนี้เหมือนกันแล้วเนื้อความเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลย
อืม
นั้นเข้าใจว่าเป็น press release หรือเป็นประกาศอย่างที่บอกก็คือว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ย ที่เราจะคุ้นคำว่า ดี โอ เจ เนี่ย เวลาตอนประกาศเรื่องเรื่องไอ้สินบน โตโยต้าจำได้ไหมฮะ
จำได้
ก็เป็น ดี โอเจเหมือนกัน
จำได้อืมอืม
นะหรือกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยเป็นคนประกาศ นะครับว่า บอกว่าบริษัท เอส ซี จี Plastic นะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ เอส ซี จี ซึ่งเรารู้จักกันดีเนี่ยนะฮะ
อืม
ได้ตกลงจะจ่ายค่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยเป็นค่าปรับนะจะเรียกง่ายคือค่าปรับก็ได้
ครับ
หรือค่าที่ยุติคดีนะฮะก็เป็นเงินเกือบเจ็ดร้อยล้านบาทเนี่ยนะ เพื่อยุติการดำเนินคดีของทางการสหรัฐเนื่องจากได้ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรอย่างร้ายแรง
อืม ครับ
นะเป็น จำนวนถึงสี่ร้อยหกสิบเจ็ดครั้งนะ
อ๋อ
ก็แสดงว่ามันทำอย่างต่อเนื่องส่งออกไปอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เขาเขายุติ คดีเนี่ย เป็นการลงนามระหว่างบริษัท สังเกตนะฮะไม่ใช่กระทรวงยุติธรรมนะสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศของกระทรวงการคลัง
อืม
นะครับแล้วไอ้สำนักงานเนี่ยเวลาใครทำผิดมาตรการจะถูกยึดทรัพย์โดยไปมีทรัพย์สินอยู่ในอเมริกาโดนยึดหมดนะ
อืม
มีการระบุว่าบริษัทผู้ผลิตพลาสติกจากกรุงเทพ
ครับ
ได้ใช้ธนาคารของสหรัฐ หลายแห่งเพื่อดำเนินการขายเม็ดพลาสติก โพลีเอทิลีนนะฮะความหนาแน่นสูง ให้อิหร่านมูลค่าถึงสองร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านดอลลาร์หรือหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ระหว่างปีหกสิบถึงหกสิบเอ็ดโอ้โหก็หลายปีมาแล้วนะ หกเจ็ด ปีมาแล้วนะถูกไหมครับ
ครับ
แล้วมาตรการนี้มันคว่ำบาตรอิหร่านเนี่ยมีนานมีมานานมากละ
อืม
บอกไอ้โดยไอ้เม็ดพลาสติกเนี่ยนะ หรือเรียกว่าเรซินเนี่ยใช้ผลิต ขวดและสินค้าอุตสาหกรรม ที่ผลิตโดยบริษัทร่วมทุนในอิหร่าน เป็นบริษัทร่วมทุนนะครับ
อืม
ซึ่งบางส่วน เจ้าของ เป็นเจ้าของโดยก็คือร่วมทุนระหว่าง เอส ซี จี Plastic นะครับเอ้ย
อืม
ร่วมทุนโดยบริษัทแม่ของ เอส ซี จี Plastic คือ เอส ซี จี Chemical
ครับ เอส ซี จี Chemical อ่า
อ่าเป็นบริษัทแม่ของ เอส ซี จี Plastic เป็นบริษัทร่วมทุนนะไอ้บริษัทที่ขายให้เนี่ยนะ
ครับ อืม
และบริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติของอิหร่าน
ครับ
ก็คือสรุปง่ายๆคือว่า เอส ซี จี Chemical เนี่ยเป็นร่วมทุนกับ บริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติของอิหร่าน
อืมอืม
ตั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าดูจากข้อความ
ครับ ซึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจน่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจของอิหร่านนะฮะอ่า
ใช่ครับ ครับ
ครับ
แล้วข้อข้อตกลงเราก็แปลกๆเรียกว่าแปลแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า
ไอ้ข้อตกลงยุติคดีดังกล่าวเรียกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการ จัดส่งและจัดทำเอกสารที่มีลักษณะปกปิดแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ ในอิหร่านและการมีส่วนร่วมของฝ่ายอิหร่าน
อืม
เพราะว่า เอส ซี จี เนี่ยคงปกปิด เอกสารแหล่งที่มา
ครับ
นะครับในการจัดส่ง และบริษัทปิโตรเอ้ซึ่งธนาคารสหรัฐได้ดำเนินการโอนเงินโดยไม่รู้ตัวเพราะเมื่อปกปิดก็เลยโอนเงินไปโดยไม่รู้ไอ้ปลายทางเป็นยังไง
อืม
เป็นอะไรนะฮะซึ่งการปกปิดเนี่ยทำให้การโอนเงินเนี่ยเป็นการละเมิด
อ่า
มาตรการคว่ำบาตรเพราะว่าไอ้การเนี่ยต้องการไอ้สหรัฐอเมริกาเนี่ย คว่ำบาตรคือไม่ติดต่อค้าขาย
อ่าเขาเขาเขาคว่ำบาตรอิหร่านมาก่อนหน้านี้ละ
แล้วก็ห้ามห้ามคนที่เป็นคู่ค้าเขาเนี่ย
อืม ครับ
ห้ามค้าขายด้วย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เรียก sanction มาตรการรุนแรง ผลจากการทำธุรกรรมเหล่านี้ทำให้ภาคปิโตรเคมีของอิหร่าน ได้รับประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
และสร้างแหล่งและเป็นแหล่งสร้างรายได้หลักสำหรับระบอบการปกครองอิหร่านโอ้ใช้คำแรงนะหมายความว่า เป็นเงินสนับสนุนทำให้ระบอบ ปกครองที่อยู่เนี่ยอยู่ได้
อืม เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แหล่งรายได้หลักเลยนะแหล่งรายได้หลักเลยนะณขณะนี้นะฮะ
อืม
เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศเนี่ยพิจารณาเราเห็นว่าการที่ เอส จี พลาสติกละเมิดมาตรการคว่ำบาตร จำนวน สี่ร้อยสิบเอ็ด ครั้งเนี่ยถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรง
ครับ
จึงสั่งปรับ และสั่งปรับ ยี่สิบ ล้าน และต้องชำระภายใน เก้าสิบ วัน
อืม
คือขณะนี้ประกาศเมื่อวานใช่ไหม
ครับ
หรือวันนี้เวลาเช้ามืดประเทศไทยเนี่ย ก็ ทั้งเก้าสิบวันก็ขณะนี้ยังไม่ได้ชำระสิใช่ไหมหรือเป็นเพียงข้อตกลง ที่ตกลงกันได้ นะครับ
ครับ
ก็เนี่ยก็พูดแต่นั้นก็เป็นการบรรยายถึงมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติม
อืม
อย่างรุนแรงมากขึ้นที่ หลังจากที่มีการโจมตีอิสราเอลว่าจะดำเนินการแล้วก็ ดำเนินการย้อนหลังด้วยนะ
เออนี่นี่คงเป็นความเข้มข้นที่ทางการสหรัฐจะเพิ่มดีกรีเพราะว่าหลังจากที่ทางทางการอิหร่านมีการอ่ายิงถล่มโดรนกับขีปนาวุธใส่อ่าอิสราเอลไง เออ
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องรอคือว่า เอส จี จี จะแถลงเรื่องนี้ไหม
อืม
หรือแถลงอย่างไรหรืออาจจะต้องแถลงควบคู่กระทรวงต่างประเทศหรือเปล่า
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนระหว่างประเทศถูกไหม
อืม ใช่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  เออ
ตอนนั้นก็มีข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งจำได้ไหมฮะ พม่านี่ก็โดนสหรัฐนี่คว่ำบาตรแต่ผมว่าไม่รู้มาตรการคว่ำบาตรของ ของสหรัฐเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน
อืม
ก็ปรากฏว่าเชฟรอนเนี่ยถอนตัว
ครับ
ออกจากแหล่งยานาดาของ แก๊สยานาดาในในเมียนมา
อ่า
แล้วก็ทำให้คนที่ต้องไปซื้อหุ้นแทนก็คือปตท.สผ.
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยจะมีผลหรือเปล่าเพราะเราไม่มีความรู้ว่า
ของไทยเนี่ย ครับ
ไอ้มาตรการที่คว่ำบาตรไอ้เมียนมาของสหรัฐเนี่ย
อืม
เป็นยังไงแล้วเหตุผลในการถอนตัวจากเชฟรอนเนี่ยเพราะว่า มีกฎหมายแต่เรามาที่บอกห้าม ลงทุนในพม่าไงในเมียนมา
อืม
แต่เราไม่รู้ว่านั้นมันเกี่ยวพันกันแค่ไหนก็เพียงแต่ทิ้งให้ท่านฟังที่หรือคนท่านมีความรู้เนี่ยอธิบายได้ว่า
ครับ
ไอ้เคส เอส ซี จี เนี่ยมันจะมี รายอื่นต่อไปไม่สำหรับประเทศไทย ที่มีการค้าขายกับอิหร่าน
อืมอืมอืม
แล้วเป็นสินค้าอะไรบ้างหรือจำกัดสินค้าไหมเราก็ไม่ได้มีรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ
อ่านะ
ก็มาเพียงเล่าให้ท่านฟังฟังครับเผื่อจะได้ไม่ได้
ครับ
อ่านข่าวสารก็ได้ติดไปไม่ไม่มีข้อวิจารณ์อะไรมากกว่านี้เพราะไม่มีความต้องยอมรับไม่มีความรู้เรื่องนี้
อืม ครับ
นะครับ
ครับ อ่ะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับเกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยภายในประเทศไทยของเอกชนฮะ
โอเค อ่า ครับ ครับ
หลังจากที่มีการเปิดประเด็นนอกจากอย่างมีอย่างน้อยสามมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ หนึ่งในจำนวนนั้นยังรวมทั้งมหาวิทยาลัยชินวัตรนะ
ครับ
ซึ่งก็เดิมทีก็มี คุณหญิงอ้อแห่งตระกูลดามาพงษ์เนี่ยตระกูลชินวัตรเนี่ยก็ถือหุ้นใหญ่ร่วมกับลูกสาวสองคนไง
ครับ
เออเป็นยังไงคุณประสงค์มันมัน
คืออย่างนี้ฮะคือใครที่สนใจตอนที่ต้องยอมรับตอนที่ตระกูลชินวัตรมีอำนาจแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลเนี่ย
ครับ
นอกจากทำกิจการต่างๆอย่างที่เรารู้กันเป็นโทรคมนาคมนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ตอนที่อันนั้นก็คือตอนเปิดมหาลัยชินวัตร ก็เป็นที่ฮือฮามาละ ใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อหลายปีก่อนเลยผมจะไม่ได้นานกี่ปีแล้วล่ะเป็นที่ฮือฮามากก็ชื่อมหาลัยชินวัตร ก็ตามธรรมเนียมฮะเมื่อมีอำนาจเปิดมหาลัยปุ๊บก็แล้วก็โดนคอนแคะโดนอะไรว่าไป
อืม ครับ
แต่เราก็ไม่เคยรู้ในรายละเอียดว่ามหาลัยชินวัตรเนี่ย รับนักศึกษาเท่าไหร่เป็นยังไงเป็นอินเตอร์หรือเปล่าไม่ค่อยมีคนสนใจแล้วเพราะว่ามันไม่ได้คนไม่ค่อยสนใจรายละเอียดคนสนใจ
อ่า ครับ
ที่จะเมา
อืม
อะไรหรือวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เป็นโยงกับการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อมาเมื่อคุณทักษิณ ต้องระเหตุออกจากอำนาจด้วยการยึดอำนาจเนี่ย สถานะของมหาลัย ต่างๆโดยเฉพาะอื่นๆรวมทั้งการมงการเมืองอะไรต่างๆไอ้รวมทั้งไอ้ภาวะเศรษฐกิจการเกิดของประชากรใช่ไหมแล้วก็มหาลัยต่างๆก็แข่งกันในเปิดนักศึกษามหาลัยแล้วก็ drop ลง drop ลงครั้งหนึ่งก็ ต่อมานี่ก็มา อยู่ดีๆก็ มาเปลี่ยนชื่อ ใช่ไหม เปลี่ยนชื่อมหาลัยชินวัตรเป็น เมธารัตน์
อืม เปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัยอ่า
คุณก็สงสัยเอ๊ะเปลี่ยนชื่อเพราะอะไรมีใครมาซื้อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีการตั้งคำถามอยู่
ครับ อืม
แต่ก็ไม่ค่อยมีคนไป ทำข้อมูลอะไรมากมาย
ครับ
นะครับไม่ค่อยมีคนทำอะไรข้อมูลมากมาย จนกระทั่งอาจารย์กนกวงศ์ตระหง่านซึ่งเป็นอดีตสส ประชาธิปัตย์
อืม
แต่อาจารย์กนกทำไมสนใจเรื่องนี้ต้องเรียนว่าอาจารย์อาจารย์กนกนี่เคยเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ จุฬา
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ศึกษาเรื่องข้าวนะครับ ระบบข้าวนะฮะ ที่มือฉมังคนหนึ่งในอดีตแล้วก็เป็นอาจารย์มหาลัยที่สนใจเรื่องการศึกษาแม้จะต่อมา
อืม
จะเป็นสสแล้วต่อมาในทางการเมืองอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนะ
ครับ
ก็ยังศึกษาสนใจอาจารย์ก็มาเปิดประเด็น ซึ่งในช่วงนั้นก็มีข่าวมาตลอดว่า มหาลัยของไทยเนี่ยถูกทุนจีนซื้อไปแล้วเพราะเราไปไหนเนี่ยมหาลัยมหาลัยที่เป็นเอกชนเนี่ย
อืม
เห็นนักศึกษาจีนเต็มไปหมดเลยถูกไหมเมื่อหลายปีก่อนก่อนโควิดอีก
ใช่ ใช่ ครับ
นะฮะหรือมหาลัยแถว ไอ้ อะไรแถวที่อะไรนะตรงวัดพระศรีมหาธาตุผมก็จำชื่อไม่ได้เกริกใช่ไหม ใช่ไหมฮะ อะไรเกริกแบบคุณ <laughs> คุณจักจำได้ไหม
ครับ ผมผมผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจ
เออเนี่ยก็ เออมีข่าวว่าถูกซื้อไปละ
ครับ
ก็มีการพูดกันอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดจนกระทั่งอาจารย์กนกมายืนยันว่าเนี่ยเท่าที่เช็คข้อมูลแล้วเนี่ย ก็มีมหาลัยสามสี่แห่งเนี่ย ไทยเดี๋ยวถูกทุนจีนซื้อไปแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการเจรจาอีกนับสิบแห่ง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณประจักษ์รู้เนี่ยไม่ใช่มหาลัยเอกชนเท่านั้นนะฮะที่มีลูกค้าเป็นนักศึกษาจีนนะ
อืม
หลายราชภัฏราชภัฏหลายแห่งนะฮะ
ครับ
ก็มีนักศึกษาจีนมาเรียน
อ๋อ
ถ้าที่คุยกับ คนที่รู้เรื่องการศึกษาจีนก็เพราะว่าที่จีนมีการแข่งขันกันสูง
ครับ
มาก
โอ้กว่า
การสอบเข้ามหาลัยเนี่ย
ครับ
ต้องแข่งกันเหมือนเหมือนเมืองไทยสมัยก่อนอ่ะ
อ่า
นอกระบบเอ้ต้องสอบเข้าไม่ได้ก็ต้องหาที่เรียน
อืมไปต้องเรียนมหาวิทยาลัยเปิด
แล้วก็บริเรียนกับเรียนกับต้นทุน แล้วในเมืองใหญ่ๆเนี่ย ค่าครองชีพก็สูง
ครับ
ใช่ไหมครับนั้นกลับส่งมาเรียนเมืองไทยเนี่ยกลับถูกกว่า
เออ ยิ่งถ้าเรียนราชภัฏนี่โอ้อ่าน่าน่าจะถูกกว่าเยอะเลยล่ะ
ใช่ไหมครับ ถูกกว่าไม่ว่าจะคิดในราคาของนักศึกษาต่างประเทศต่างชาติก็ตาม
อืม ครับ
นั้นจะเห็นมหาวิทยาลัยเฉพาะนี่เปิดรับนักศึกษาจีนมหาวิทยาลัยเอกชนหลายแห่ง อยู่ได้ด้วยนักศึกษาจีนอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมรายได้หลักก็เป็นที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมการศึกษาที่ใหญ่โตมากที่มีนักศึกษาจีน
อืม
จนกระทั่งเกิดโควิด เกิดโควิดโอ้โหเรียกว่าล้างเลยใช่ไหม
ใช่
นักศึกษาจีนก็กลับ ส่วนได้ก็กลับกลับแล้วมาไม่ได้อีก
ครับ
ให้ออกก็ตอนนั้นโอ้พังหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มกลับมานี่อาจารย์กนกก็มาเปิดเผยเรื่องนี้เมื่อประมาณ มกราคมหกหก
เมื่อต้นปีต้นปีใช่ไหม
ครับ ปีปีที่ปีที่แล้วสิ
ปีที่แล้วอ่าครับ
ปีที่แล้ว ใช่ไหมฮะ ก็ สามสี่แห่งนะฮะแล้วก็มี อาจารย์ หมอกระแสชนวงศ์ซึ่งเป็นนายกสภามหาลัยเกริกก็บอกไม่ได้เป็นการซื้อแต่เป็นการร่วมทุน
อืม
นะฮะในนั้นก็มี มี เกริก
มีมหาวิทยาลัยเกลือกนะครับ
ที่หมอบอกที่มีเกริกมี
อ่ามหาวิทยาลัยเมธาระเมธารัตน์
เมธารัตน์นะ
อ่าซึ่งก็กลับมาเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยชินวัตรนะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีเมธารัตน์มีเกริกแล้วก็มีอะไรสักอย่างผมก็จำชื่อไม่ได้
มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด
อ่าแซมฟอร์ดนะฮะ
เออ
นี่ ตอนนี้ ตอนนั้นยังเป็นเมธารัตน์อยู่ตอนที่อาจารย์กนกมาเปิดยังเป็นเมธารัตน์อยู่
ครับ
เริ่มเมื่อไม่กี่ไม่กี่วันมาเนี้ยจะเรียกว่าเป็นเดือนก็ได้สักเดือนหนึ่งเนี่ย เมธารัตน์ก็ย้ายกลับมาเป็นชื่อมหาวิทยาลัยชินวัตรอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีการถามเอ๊ะมันเรื่องอะไรกันแน่แล้วก็ตอนที่อาจารย์กนกเปิดนั้นแล้วก็ไปค้นพบว่า ชื่อ นายกสภา ก็ดี นะครับ หรือกรรมการสภาก็ดีเนี่ยมีชื่อคนจีนอยู่ในเมธารัตน์ด้วยแล้วก็อีกหลายๆแห่ง
กรรมการสภาอืม ครับ
เป็นกรรมการสภา ก็แสดงว่า มีตัวแทนของทุนจีนเนี่ยเข้ามาจะเรียกว่าร่วมทุนก็ได้จะเรียกว่าซื้อก็ได้
อืม
อยู่ในหลายแห่งทีนี้ข้อเป็นห่วงคือว่าเอ๊ะการที่มาซื้อแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่อการศึกษาไหมเป็นไปตามกฎหมายไหมซึ่งจะต้องมีทุนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนพรบ
ครับ
การประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเนี่ยนะครับมีกำหนดสัดส่วนของกรรมการมหาลัยที่เป็นคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์ของ
อืมอืม
คนต่างชาติกี่เปอร์เซ็นต์นะเรื่องคุณภาพเรื่องเอ๊ะเราจะกลายเป็น แทนที่จะมหาวิทยาลัยเปิด เปิด เปิดแล้วนะเปิดให้กับคนไทยเป็นหลักแล้วก็มีนักศึกษาจีนมาเป็นแต่นี่กลับว่า
เออ
เป็นนักศึกษาจีนเป็นเป็นหลักอะไรอย่างนี้ก็มีข้อห่วงใยเยอะแยะ
อ่าน่าจะเป็นเป้าหลักแล้วตอนนี้นะ อ่าอ่า ครับ
ใช่ไหมในช่วงนั้น อันนี้พอ ที่ผมไล่กลับมาคือว่าจนกระทั่งมีเปลี่ยนชื่อจากเมธารัตน์มาเป็นชินวัตร รอบที่สองเนี่ย
อืม อันนี้เปลี่ยนตอนปีหกสี่
พร้อมๆกับ อ่าใช่ไหมฮะ
ครับ
เมื่อมีกี่วันไหมเนี่ยพร้อมๆกับการกลับมามีอำนาจ กลับมามีอำนาจของ ต้องรอต้องรอว่าครอบครัวชินวัตรด้วย
ครับ
ถูกไหมครับกลับมามีอำนาจคุณก็บอกเอ๊ะการกลับมาเนี่ยกลับมาซื้อมหาลัยคืนหรือเปล่า
อืม
แล้วคนที่ซื้อที่แล้วเป็นใคร สำนักข่าวสหรัฐก็เลย เรียกว่าไปทำการบ้านมา
อืมอืมอืม
ไปทำการบ้านมาเมื่อ วันที่สิบแปดก็ได้เผยข้อมูล นะครับ ที่กลับไปกลับมาเนี่ยกลับมาตอน เป็นชินวัตรสิบเก้า กุมภาพันธ์หกเจ็ดเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ทำการบ้านมาก็พบแล้วครับว่า ช่วง ที่ คุณหญิงพจมานและครอบครัวถือหุ้นอยู่เนี่ยใช้ โอ เอ ไอ Education ถือ
อืม
ต่อมาปีหกสี่ นะครับปีหกสี่ที่เป็นข่าวฮือฮาตอนนั้นนะที่บอกว่ามีทุนจีนเข้ามาเนี่ย
ครับ
ชื่อเฟสตา เฟสตาประเทศไทย
อืม อ่า
มาถือหุ้น
ครับ
ใช่ไหมครับ มาถือหุ้นปุ๊บ
อืมก็เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากชื่อเดิมเนี่ย
เสร็จ
โอเอ
อ่า
ไอ Education ก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อ
เฟสตาอ่าผู้ถือ
Star Fast เนี่ยที่ว่าเนี่ยฮะ
เป็นเจ้าของนะเป็นเจ้าของก็ได้
ครับ อืม
นะครับแล้วตอนที่ยังไม่มีการเปลี่ยนเนี่ย นะครับ ตอนลงทุนต้อง สองพันห้าร้อย ล้านนะตอนที่ตั้งมหาลัยครั้งนั้นนะนะ
ครับ
คุณหญิงพจมานเนี่ยก็ถือหุ้นอยู่เป็นสัดส่วนใหญ่คือห้าสิบหกล้านหุ้น
อืม
แพทแพทองธารนะฮะห้าสิบหกล้านหุ้นพินพินทองตาก็ หกสิบเจ็ดล้านหุ้น
ครับ
นะครับ รวมแล้วสองร้อยห้าสิบล้านหุ้น
อืม
นะครับโดยประมาณกลมๆอ่าใช่
คือสามคนเนี่ยรวมกันสองสองสองร้อยห้าสิบล้านหุ้นพอดีเลย
พอเปลี่ยนเป็นเฟสตาปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีผู้ถือจากสามรายนี่ก็เหลือสองรายก็คือ Hope Education
อืม ครับอันนี้สัญชาติฮ่องกงอ่า
ฮ่องกง นะครับสัญชาติฮ่องกงนะฮะ
ครับ
ก็ตั้งอยู่ที่ไหนก็ว่าไปนะฮะตั้งอยู่ที่ไหน
อืมอยู่ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนู่นแหละ
อ่าโดยไอ้ Hope Education เนี่ยรับโอนหุ้นมาจากคุณหญิงพจมาน
ครับ
จากพินทองทาแล้วก็จากกาญจนาภาหงเหินคนคุณเนี่ยเลขาคุณหญิงพจมาน
อืม
นะครับ เป็นหุ้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านหุ้น
ครับ
อีกบริษัทนึงคือ Global Advanced Learning
อืม
ก็โอนมานะครับจากพินทองทา นะครับ อ่า ก็ประกอบกันก็เป็นสองบริษัทนี้นั่นคือสิ่งที่ เราเปิดเผยตอนแรก นะฮะ แล้วบริษัทเนี่ยยังตอนที่ซื้อมาเนี่ย ล่าสุดเนี่ย ก็ยังมีกำไรนะงบกำไรขาดทุนได้ไล่รวมกำไร สิบแปดล้านแต่ยังขาดทุนสะสมอยู่ สองพัน ล้านนะ
ครับ
นะฮะ
อืม
นั่นคือตอนที่หนึ่งตอนนี้ หลังจากที่เรารู้ชื่อสองบริษัทนี้แล้วเนี่ยที่เข้ามาถือหุ้นใหญ่แทน โอ้ก็เขาเรียกว่าจะเรียกว่า สองบริษัทที่มาซื้อเนี่ย ถ้าเราภาษาชาวบ้านนะแต่ไม่ให้นั่นนะโอ้ไม่ไม่ไม่ ใหญ่นะใหญ่โตไม่ถ้าเราเรียกไม่ขี้ๆนะเรา
ครับอืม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 
นะครับ
ใช่
ก็ไปตรวจสอบจากเว็บไซต์เลย นะครับจากเอ Education Agent Partnership เนี่ยนะ ก็บอกว่า Hope Hope Education เนี่ยนะ ก่อตั้งมาปีห้าสิบแล้วบอกยึดมั่นในปรัชญาการดำเนินงานของโรงเรียนที่ว่า
อืม อ่า
ความกตัญญูแบบจีนเลยความกตัญญูการเปล่งประกายและความเข้มงวด และความรับผิดชอบ
อืม
นี่คือ มอตโต้เขาหน้าของของมหาลัยนี้นะฮะ
ครับ
มหาลัยเนี้ยอยู่ที่เฉิงตูนะ แม้จะสัญชาติฮ่องกงแต่จริงๆแล้วอยู่ที่เฉิงตู
ครับ
ประเทศจีน นะครับ
อืม
ข้อมูลเว็บไซต์ยังบอกด้วยนะครับว่า ฝึก อบรมผู้มีความสามารถทางอาชีพเทคนิคคุณภาพสูงกว่า สามแสน คนแล้ว
อ่า
นะแล้วก็มีทั้งดารงดาราอะไรต่างๆที่
ก็คือผลิตผลิต อ่าผลิตอ่านักศึกษาออกไปในสามแสนกว่ารายละ
อ่า แล้วก็แต่ก็มีรายชื่อผู้บริหารหมดนะครับเปิดเผยหมดเลยนะ
อืม
เป็นใครหนุ่มแก่ก็มีหน้าตาซึ่งอิสระก็มาลงหมด นะครับ
ครับ
มาลงหมดเลยแล้วก็ งบการเงิน นะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยในชื่อบริษัทอีกชื่อหนึ่ง นะครับอีกชื่อหนึ่งของบริษัท ชื่อ เอ็กซ์ เจ International Holding เนี่ยนะ จดทะเบียนในตลาดฮ่องกงนะครับ หนึ่งหมื่นล้าน
ครับ
ดอลลาร์สหรัฐ
อืม
แต่เขาว่า มีมูลค่าหุ้นถึงสามแสน
เออ
ล้าน สามแสนหกหมื่นแปดพันล้านบาท
ครับ
ใหญ่ไหมฮะคุณประจักษ์
โอ้โหถ้าถ้าเป็นเป็นจริงตามนี้เนี่ยก็อ่าระดับ
ถ้าเป็นข้อมูลที่เขา
super big เลยนะ
ถ้าเป็นข้อมูลจริงนะข้อมูลนี้ถูกต้องนะฮะเอ๊ะทำไมไอ้นี่ของผมค้างละ
ครับใช่ ครับ
อ๋อได้แล้ว
อืม
เห็นไหมบริษัทใหญ่ไหม โอ้ก็บอกว่า Hope Education ยึดมั่นในกลยุทธ์การพัฒนาระหว่างประเทศและเป็นเจ้าของมหาลัย หลายแห่งนะ ไอ เอ็น ที ไอ International University ในมาเลเซีย
ครับ
กินวัดในประเทศไทย
อืม
แล้วก็ Vicker Business School ในฮังการี
ครับ
ร่วมมือกับ Chinese International College
เออ
of Northern University ในกรุงเทพเห็นไหม
ครับ
ก็ยังมีอีกมหาลัยหนึ่งในกรุงเทพด้วยนะ ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ไม่ได้ระบุหลายแห่งก็คือเท่าที่ระบุเนี่ยก็มีรูปอะไรเรียบร้อยหมดเลย สังเกตไหมครับว่าบริษัทที่เข้ามาซื้อจากคุณหญิงพจมานเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาก็เป็นข้อมูลไว้ครับ
ครับ
ก็ยืนยันไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนะครับเพราะว่าการให้เปลี่ยนชื่อไปชื่อมาเนี่ยทางผ่านทางกระทรวงอวแล้ว
อืม ครับ
ให้เห็นข้อมูลว่า อันนี้เป็นหนึ่งนะครับในการของที่ทุนจีนเข้ามาซื้อซึ่งเราก็มีข้อมูลเลยนะครับกระทรวงอวไม่มีข้อมูลเหล่านี้หรือไม่เผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้เลยว่า เป็นอย่างไร
อืม อืมอืมอืม
ผมคิดว่าไม่ไม่ควรนะจริงอวควรทำข้อมูลมหาเอกชนให้คนเข้าไปค้นนะฮะ
ใช่
ไม่ต้องไปดิ้นรนค้นกันที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเท่านั้น
ครับอืมคือการอธิบายการแจกแจงมันก็ไม่มีอะไรอ่าไม่ไม่มีอะไรที่ที่น่าเกลียดนะ
อ่าใช่
อ่าเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการ
ทำให้เป็นระบบหน่อยใช่
อธิบายยังไม่ได้การแจกแจงนะครับเรื่องนี้เพราะว่าแน่นอนคนก็จะมีความรู้สึกที่อาจจะมีคำถามอ่ะ การเข้ามาของกลุ่มทุนจีนเนี่ย รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องแนวนโยบายถึงแม้ว่าทางปลัดกระทรวงใช่ไหมปลัดกระทรวงอวก็จะยืนยันว่ามันมีมาตรมาตรการมาตรมาตรฐาน
อ่ามีกฎหมายควบคุมกำกับดูแลอะไรว่าไป
ในการควบคุมดูแลอยู่แล้วนะครับอืมแต่ว่าถ้าเพิ่ม
น่าสนใจนะข้อมูลเนี่ยผม
เพิ่มความความชัดเจนแล้วก็ให้ประชาชนโดยทั่วไปได้รับรู้รับทราบข้อมูลนะมันก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะ
แต่เผอิญ เผอิญตระกูลจีนเป็นที่สนใจอยู่ในขณะนี้ด้วยดังนั้นการเอาข้อมูลนี้มันก็
ใช่ใช่ ครับ
ผมว่าจริงในแง่ ในแง่สาธารณะเป็นผลดีกับตระกูลชินวัตรได้ซ้ำไป
ใช่
ใช่ไหมครับว่าคุณขาย
นะฮะ
ขายหุ้นอย่างถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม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  นะไม่มีไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังนะเอาละคุณประสงค์ครับ
ครับผม ครับ
ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันอิศรานะครับใครที่สนใจนะครับทั้งประเด็นของ เอส ซี จี นะครับแล้วก็เรื่องของกลุ่มทุนจีนที่เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นสำคัญนะครับ แม้ว่าอาจจะยังไม่เกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของมหาวิทยาลัยเอกชนอย่างน้อยก็สามแห่งแล้วก็เท่าที่ฟังจากกูรูทางการเมืองหลายคนเนี่ยก็บอกมีอีกเป็นสิบแห่งที่อยู่ระหว่างการเจรจานะครับก็ไปติดตามดูได้ในเว็บไซต์ของสำนักข่าวอิสระนะครับ